สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านกาแฟนะฮะ วันนี้สั่งอันนี้มา น้ำส้มกับเอสเปรสโซ่2ช็อตนะครับผม ที่ร้านนี้นะฮะ ร้าน Jungle Space นะครับ อยู่ที่นครพนมนะฮะ โอเคนะสดชื่นดี กินตอนประมาณ เที่ยงนะครับผม ตอนนี้มาตอนเที่ยง ไม่เที่ยงแล้วดิ จะบ่ายแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวมาคอยดูกันนะฮะ ว่าวันนี้จะมีอะไรทานมั่งนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับอีกสักครู่ครับผม วันนี้นะครับ อาหารเที่ยงของเรา ก็จะมีพิซซ่า2หน้านะฮะ ในถาดเดียว นี่ เป็นฮาวายเอียนกับซีฟู้ดนะครับผม ก็ขออภัยที่พิซซ่ามี สับปะรดนะฮะ <laughs> แล้วก็ นี่ครับผม โอ้ย เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย เนี่ยวันนี้ก็ขอตัวไปทานกันนะครับ ไปครับ จะพาไปเดินเล่นภายในร้านนะฮะ ไม่สิ หลังร้าน หลังร้าน ไปดูว่า หลังร้านมีอะไรบ้างนะครับผม ไป Let's go โอ้ คนเยอะเหมือนกันนะ ไป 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 ชึบ ชึบ มีบันไดด้วย นะ เดี๋ยวไปดูข้างๆ ชึบ โอ้แดด เย้ มีบันไดด้วย หลังร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมีจุดถ่ายรูปด้วย มีบันไดนะฮะ บันไดสูง สูงจัด แต่ตอนนี้อากาศร้อนมาก ร้อนไหมก็เย็นๆนะฮะ เย็นๆ แต่ว่าถ้าโดนแดดก็ร้อน ร้อนพอสมควร ได้อยู่นะ จุดถ่ายรูป อยู่สกลนครนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขออภัย อยู่ที่ไหนนะ นครพนม Jungle Space นะฮะ Jungle Space ประมาณนี้ ถ้ามาอากาศประมาณสักช่วงเช้าน่าจะดีนะครับผม ข้างหลังก็มี อ่างเก็บน้ำด้วย ประมาณนี้ประมาณนี้ นะฮะ ก็นั่นแหละครับผม วันนี้ก็ เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวไปทัวร์ต่อว่า เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปไหนต่อนะครับ ไป let's go แล้วเจอกัน สวัสดีครับ เรามาต่อกัน ตอนนี้เราก็ถึงที่นครพนมเลยนะครับผม นั่นก็คือที่เราจะมาเดินกันก็คือ มาทักทายฝั่งแม่น้ำโขงนะฮะ ลอตเตอรี่เพียบเลย ลอตเตอรี่เพียบเลย เดินเดินแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นบล็อกเป็นบล็อก นะฮะ ตอนนี้ ประมาณบ่าย 2นะครับผม อากาศก็แรงหน่อยเนาะ พอดี ไม่มีฟิลเตอร์นะครับ ฝั่งนู้น เพื่อนบ้านสปป.ลาวนะครับ สวัสดีครับ สบายดีสบายดี <laughs> แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นลานนะฮะ เขาเรียกว่าลานพญานาคนะครับผม นี่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นองค์พญานาคนะครับ มีน้ำด้วย พ่นน้ำด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกัน โอ้ องค์ใหญ่อยู่นะ นี่ครับ องค์พญานาค พ่นน้ำลงไปด้านล่างนะครับผม ตรงนี้เราจะเห็น วิวชัดกว่าตรงนู้นนะฮะ นี่ พ่นน้ำลงไปข้างล่างด้วย เห็นไหมครับ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะฮะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ฝั่งนู้นฝั่งสปป.ลาว นะครับ แล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องขายลอตเตอรี่เพียบเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปนั่งกิน คาเฟ่อีกแล้วนะฮะเขาเรียกว่าตึกเหลืองตึกนู้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปนั่งเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามีอะไรกินเดี๋ยววันนี้เราจะไปกิน ลาเต้นะครับลาเต้กับ เบเกอรี่สักชิ้นนะฮะ ไหนๆมาแล้วเนาะแล้วค่อยมาไหว้พญานาคก่อนกลับนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ฝากโชคไว้ด้วยเผื่อมีโชคกับเขาบ้างนะฮะ ไป เดี๋ยวเข้าคาเฟ่แล้วถ่ายอีกรอบนะจ๊ะ สวัสดีครับตอนนี้เรายังอยู่ที่นครพนมนะครับผมพอดี ร้านตึกเหลืองเมื่อกี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับดูแล้ว มันก็งั้นๆแหละ เราจะไปร้านกาแฟที่มันไม่งั้นๆนะฮะ ขอเช็คเสียงก่อนโอเคครับผม ก็นั่นแหละฮะยังอยู่ที่นครพนมนะครับ เดี๋ยว เราจะมาร้านกาแฟร้านนี้นะฮะ ร้านนี้ เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งสักครู่นะครับผม นี้เราเดินไปสั่งก่อน เดี๋ยวมาสั่งอันนี้เป็น two way นะครับ two way two way two way เนี่ยมาดูร้านกาแฟ นะฮะ นี่ ประมาณนี้นะครับผม มีร้านอะไรมีอะไรมั่ง มีนมหมี เนสวิสต้า กาแฟนม เอาอะไรดีเราเอาลาเต้ดีกว่า ขอเป็นลาเต้เย็น ลาเต้เย็น นี่กาแฟลาเต้เย็นนะครับผม ไปเราไปเดินดู ริมโขงอีกแป๊บหนึ่งทิ้งท้ายนะฮะ ครับ ทิ้งท้าย อู้ข้างล่างเขากำลังขุดไอ้นี่กันอยู่ ขุดอะไรนะ เป็นเขื่อนเหรอหรือเป็นชานพัก สวัสดีสปป.ลาวอยู่ฝั่งนู้นสปป.ลาวอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ขออนุญาตเพิ่ม F stop นิดนึงนะฮะจะได้ ชัดขึ้นสปป.ลาวอยู่ฝั่งนู้นนะฮะเสียดายจังยุคโควิดนะครับช่วงนี้ก็ข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้อดไปเที่ยวฝั่งนู้นเลยนะครับ ก็อันนี้โครงการอะไรเนาะ นะฮะน่าจะเป็นกันน้ำกัดเซาะริมโขงนะครับ ประมาณนั้นเฮ้ยสูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สูงอยู่นะตรงเนี้ย นะฮะนี่ก็ประมาณนี้แล้วก็ถ้าเป็นอากาศตอนเย็นเนี่ยน่าจะโอเคกว่านะครับ ประมาณนั้นวันท่องเที่ยวของผมก็มีอยู่แค่ประมาณนี้แหละครับผมก็ มาสกลนคร นครพนมแต่ว่ายังไม่ได้ไปสถานท่องเที่ยวอะไรเท่าไหร่นะเน้น ร้านกาแฟ <laughs> นิดหนึ่งกับกินข้าวนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันสุดสัปดาห์หน้า เดี๋ยวหาที่เที่ยวใหม่ โอเคครับผม สวัสดีครับ เจอกันครับผม